รู้เรื่องเลย
ถ้ารู้เลยถ้าวูบปุ๊บอะแบบมันจะไม่มีคน
ใช่กลัววูบไปแหละ
นี่มันเป็นกล่องละสอง
อ้าวอ๋อ
กล่องละสอง
เราใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงในการขึ้น อันนี้คือล่าสุดเลยนะ แต่โดยปกติอะที่เคยทำสถิติไว้อะน้อยกว่านี้ ใช่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าน้องเขาไม่เคยเดินอะเราก็เลยรอเขาอะไรก็สนุกดีนะอะไรเงี้ย
เราต้องกินเพื่อ ให้พลังงานตัวเองก่อนที่เราจะขึ้น เขาคิชฌกูฏ
จะมา ขึ้นนะเพราะอีมีกระเป๋าอยู่แล้ว
ค่ะ
จังหวะโชคดีมากเลย
ใช่
ใช่ไหม
เนี่ย
พร้อมครับ
พร้อมครับ พร้อมลุย
ใช่เอ๊ะ
ตอนนี้เป็นเวลา 01:34 นาที
ตายแล้วได้ลง7 โมง8 โมงแน่เลยเนี่ย
อันนี้เราขึ้นไปทางลัดเหรอครับพี่
อันนี้เป็นทางหลักเลยครับแต่เดี๋ยวทางลัดมันจะมีทางระหว่างทางมันจะมีให้ขึ้นทางลัด
อ๋อ โอเค
ค่อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบ
ใช่พี่เดินเดินไปต่อเลย
หรือไม่ก็
น่าจะมืดเหลือ
นั่ง
ใช่
เป็นไร
ถ้า
รู้เรื่องเลย
ถ้ารู้เลยถ้าพูดปุ๊บอะแบบมันจะไม่มีคน
ใช่กลัววูบไปเลย
จะไม่มีคนแบบว่า กว่าใครจะมาช่วยอะ
ระบบหายใจด้วยไงปอดด้วยอะไรด้วย ก็เลยกลัววูบ
ไม่งั้นอย่างนี้ไหมไม่งั้นน่ะก็ขับรถไปที่วัดแล้วก็นั่งขึ้น
ไปเจอนู่นไป
แล้วก็เดินแค่โลเดียวมันง่ายกว่า
อ๋อ
อ๋อเหรอ
นั่งก่อนก็ได้ไม่งั้นเดินไปก่อนก็ได้พี่ เดี๋ยวผมลองโบกรถก็ได้
รอเนาะใช่ไหม
หมายถึงว่าเดินไปเรื่อยๆ
เอาแบบเปิดประสบการณ์แบบใหม่เลยใช่ปะ
มันโบกได้ใช่ไหม
โบกได้แต่ว่าทีนี้มันมืดไงกลัวว่าเขาจะไม่เห็นเราเขาจะไม่แวะนอกจากว่าขึ้นไปชั้น2แล้วอ่ะเขาอาจจะเรียกวอให้คนพาขึ้นได้
ไม่เอากระเป๋าน้ำมันให้หนูเลย
ได้เดี๋ยวสบาย
อันนี้กุญแจ
ไปแล้วหนึ่งครับผม
เอา
เดี๋ยวหนูมี
ที่200ครับ
มีแบงค์100ใบ
ผู้ใหญ่คนละ40เด็ก20
ค่าด่านคนไทยก็คนละ40
คนละ40
ใช่ต่างชาติก็จะแพงกว่าหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเกิดจะเดินนะต้องมาที่จุดคัดกรอง
จุดคัดกรองนี้ ลงทะเบียนคนแดง
เขาต้องวัดความดัน
ครับผม แรกของวันนี้
เย้ ยอด
ชื่อนามสกุล
20ใช่ไหม
ตรงนี้ลงได้ครับเดี๋ยวที่เหลือลงมา
นะ คือมันจะมีอีกเส้นทางหนึ่งนะคือเป็นเส้นทางที่
เอาไวโบชัวมาไหมคะ
ขึ้นเขาพระบาทพวงได้เหมือนกันจะเป็นทางเดิน
จะ
เดินเทล
ขึ้นไปนู่นมันก็จะไปออกหรือภาษาบ้านเราไปโผล่ก็ใกล้ๆลานบาทเหมือนกันใกล้ๆลานฮออ่ะง่าย
อ๋อใช่
โผล่ตรงลานฮอ
โอเคค่ะ
วันนี้เปลี่ยนกันเปลี่ยน feel เปลี่ยน feel มั่งเนาะ
มาพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ครับผมได้เดินทางกลับมาที่รถครับเนื่องด้วยสภาพร่างกายไม่ไหว อาจจะเป็นโรคหอบด้วย สูบบุหรี่จัดด้วย เลยถอนตัวจากทริปนี้ลงมานอนรอที่รถนะครับ
อันนี้คุณอิง ค่ะคุณอิง ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ดูแลร้านอาหารฉุยค่ะจังหวัดจันทบุรีเปิดร้านอาหาร
เปิดร้านอาหารฉุย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ โรงแรม
ค่ะแล้วก็มีโรงแรมพิมดาราด้วยค่ะพิมดาราจันทบุรี
จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้า ปีนึงอ่ะเดินครบ9 ครั้งอ่ะ ขอพรจะสำเร็จลุล่วง
จริงป่ะ
เออ ไกลไหมครับไกลครับ
แค่จุดเริ่มต้นเอง คือเราป่ะ
เฮ้ยยังได้เยอะ
ไม่เอาใช่
ได้เยอะ
เ
รู้สึกว่าเดินนี่อีกเป็นหลายกิโลอะ
นี่
ผมรู้สึกไม่อยากเดินแล้ว
ธรรมสรคุณ
เจอนี่ถือว่ามาถูกทาง ต้องถึงผ้าแดงวันนี้
ใช่ เราทำได้
2.5 ครับ
รู้สึกไม่เท่าไหร่นะ รู้สึกว่าแบบ
อย่าเพิ่งพูดตอนจบ
เหลือเยอะ
halfway แล้ว
แสดงว่าวันนี้เราถึงผ้าแดงแน่นอน
เขาจะแบ่งเป็นครึ่งๆเพราะว่าใช้เวลา2 ชั่วโมงเรามาตั้งแต่กี่โมงนะถึง2 ชั่วโมงนะ ใช้เวลาเขาบอกว่าเขาจะกะไว้ว่า
ตี 1:40 กว่า
ประมาณชั่วโมง
ตี 1:34ตอนอยู่
ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงข้างบน
เราบอยก่อนบอยแล้วดูไม่ไหวแล้วอะ
ทำไมเราถึง เอาเกลือผงขึ้นมาเพราะว่ามันไม่หนักใช่ปะ
ใช่ถูกต้องครับ
ถ้าเราหิ้วอันนั้นขวดน้ำมาด้วยเราหิ้วแล้วทำไมไม่บอกตอนอยู่เซเว่นอ่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะ
แต่จริงผมได้เยอะนะ ผมได้เยอะเลยจริงๆ
ไม่ น้องเราก็ลืมบอก
แต่คิวเริ่มกินรักแร้แล้วนะ
ตอนนี้ เกือบถึง บน ยอด อีกประมาณ1 โล โอเค แล้วก็ โผล่ถนนหลักละ โอเค กลางคืน มีลมตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะคะ 4:20คิดว่า6 โมงเช้าน่าจะถึงผ้าแดง ตอนนี้มาตรงนี้แล้ว
ยืดก็ดีนะ
ตอนนี้มาตรงนี้แล้ว ตอนเส้น
ใครเส้น
ยืดกันหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวอีกประมาณ500 เมตรนะครับเราจะถึงจุดที่ เขาลงรถกันแล้วเดินขึ้นเขาใช่ใช่ใช่เราดูแมปมา
ค้างไม่เอานะคือเอาลงไม่ได้
อันนี้มีตากล้องนะครับ อาการมันเป็นยังไงครับเนี่ย
ตึงครับ
ตึงเปี้ยโซ่รถมานะครับ
มีรถขึ้นลงตลอดเวลา ยิ่งช่วงใกล้ฟ้า ยิ่งช่วงใกล้ฟ้าสางเรียกอะไรรุ่งเช้าจะยิ่งมีรถขึ้นเยอะขึ้นเพราะว่า
ไป
เขาอยากจะขึ้นไปให้ทันตอน6 โมงเช้าเพราะ6 โมงเช้าอาทิตย์ข้างบนจะสวยมาก
ถึงแล้ว ถึงแล้วนี่ไม่ได้ถึง
ตรงนี้ก็ยังดี
นี่ยังดี
เขาเรียกว่าจุดอะไรจุดสุดท้ายเอ๊ะ จุดลงรถ
คือจริงๆอ่ะเขาจะมี ตรงแถววัดพวงอ่ะเขาจะมีเพชรพลอยไม่ใช่เพชรเรียกว่าพลอยตามเขาเรียกชะตาดวงเกิดอย่างเช่นเกิดปีไหนนักษัตรไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีขายตามดวงชะตาเกิดเพื่อ พอได้มาก็ใช่สะเดาะเคราะห์เสริมดวงใช่ด้านบน
เอามาโรยสะเดาะเคราะห์เสริมดวงอะไรเงี้ย
ที่รอยพระพุทธบาทแต่ว่าเราอ่ะดันแบบว่า ข้ามขับไปที่เขื่อนเลยใช่เราไม่ได้แวะซื้อแต่ว่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวอาจจะไปดูข้างหน้าหน่อยเผื่อว่าอาจจะมีเราไปดูก็ได้อาจจะมี
อันนี้ไม่มีขายเหรอ
ระหว่างทางอาจจะมีก็ได้อาจจะโชคดี
เชิญจ้าหินทรายแล้วแต่ราคา
น้องชายเชิญจ้ะ หนึ่งจุดก็40 40ก็ใส่บาทเลย จบหัวจบเก้าใส่บาทเลยค่ะแล้วก็ลงไปข้างล่างนะจุดที่หนึ่งเลย
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเนาะคือทุกคนน่ะก็คือทำ
ข้าวสาร 1 ถุง 100 1 ถัง 200 ใครจะทำรอยกระสอบ
ไหว้ตรงนี้เสร็จเนิน
ที่ 7 มีไหมครอบครัวใดจังหวัดอะไร
ศิวลีเสร็จแล้วเราก็เนี่ย
มาช่วยข้าวสารหน่อยวันนี้ได้น้อยเหลือเกิน
ทำบุญโดยการเราหิ้ว หินหิ้วทรายขึ้นที่
เนื่องด้วยวันพระด้วยวันนี้
รอยพระพุทธบาท
8 ค่ำ 8 ค่ำ
จริงๆอ่ะโดยเห็นเขาบอกว่า
วันพฤหัสบดีวันศุกร์วันนี้วันกรอน
ชาย ถืออะไรนะพี่ชายถืออะไรนะหินหรือ
เข้าสู่งานวันที่ 23ของงาน
อ่ะ
วันพระมาถวายข้าวพระมาเขียนชื่อ
ผู้หญิงหิ้ว ทรายผู้ชาย
นี่ขายพอ
หิ้วหินแต่ว่าของเราอ่ะ
อันนี้ข้าวสารอนุกูล
อยากจะเอาทั้งสองอันอ่ะเราช่วยเขาเลยผสมแล้วยิ่งสร้างไงเรา
ถวาย
มาก็ขึ้นไปได้เลย
สัก 500ฮะ
ได้แล้วกระสอบที่7มาแล้วกระสอบที่7นะเอาเรียน
เดี๋ยวซีเมนตามไปทีหลัง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:00 นะครับ ติดต่อทีมงานแล้ว เพิ่งถึงบนยอดกัน ใกล้ๆถึง เดี๋ยวเรามาเจอเขา ตอนลงกัน เห็นบอกว่าเหนื่อยสุดๆ เดี๋ยวรอเขามาเล่าให้ฟังกันครับผม
คำถาม เชื่อไหมว่าเดินขึ้นเขาคิชฌกูฏสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้
เปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนชีวิตคุณได้
อืมเปลี่ยนตั้งแต่เดินแล้วนะ หมายถึงว่าเปลี่ยนเลยอ่ะหมายถึงว่าเปลี่ยนเลยอ่ะเปลี่ยนตั้งแต่เดิน คือแบบว่า แบบ let it go เลย
อืม ใช่ใช่ใช่
เปิดมุมมองนะ
เปลี่ยนมุมมอง let it go
ใช่
คลายออกจากสมาธิ
จริง ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเดินขึ้นแบบ
แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งความสงบ
ระยะขนาดนี้กับทางที่มันชัน
น้อมระลึก
มาก
ชันมากชันแบบ
นึกถึงกุศลผลบุญ หลังจากนั้นจึง
ชันมาก
ๆใช่ใช่ใช่
ตั้งใจ
อันนี้คือมาหลายรอบแล้วไงก็เลยรู้ทุกโค้งว่าโค้งยังไงตรงนี้ต้องเดินยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ตลอดจนถึงบูรพกษัตริย์หลังจากนั้นจึงตั้งใจ
ถือว่าครั้งนี้มาแล้วเดินเหนื่อยน้อยนะ
น้อมถวาย
ไว
กว่ารอบ
เป็นพระราชกุศล
นะไวถือว่าอย่างนี้ถือว่าไวใช่ไหม
แด่ในหลวงรัชกาลที่
ไวค่ะไว
10 และพระ
ไวมาก
เพราะเราคิดว่าถึงตรงเนี้ยจะต้อง 6 โมงเช้า
ราชินี ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุก
เราถึงก่อนใช่
ใช่อีกนิดนึงก็จะหกโมงเช้าแล้วแต่ว่าก็ทำเวลาได้ดี
พระองค์ ขอให้ทุกพระองค์ทรงมีพระเกษมสำราญอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย
สำหรับการเดินครั้งแรกเออ
เออทำได้ดี
ชั่วกาลละนาน
ใช่สำหรับการเดินครั้งแรกทำได้ดีเพราะว่าผู้นำเดินนำตลอดเลย
น้อมระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ และพระพรไตร
เออ นำไม่หยุด
ผู้นำ
ของคนไทยทั้งชาติ
อ่านำไม่หยุด
จงมีความรัก
อันนี้เป็นคำถามเชิงความรู้แต่
มีความสมัครสมาน มีความสามัคคีปรองดองกัน
จริงรู้ไหมทำไมเขาคิชฌกูฏถึงเปิดแค่ครั้งปีละครั้ง
ร่วมกันในการที่จะทำรง
รู้ไหม
เพราะว่าในเรื่องของ
ไว้ซึ่งสถาบันชาติ สถาบันพระศาสนาและเทิดทูนไว้
อย่างจันทร์อย่างเงี้ยมันเป็นฤดูคือมันคือคนทำสวนเยอะ
ซึ่งสถาบันแห่งองค์พระมหากษัตริย์
ก็จะเป็น
ให้อยู่คู่กับสังคมไทยชั่วกาลละนานเทอญ
ถ้าเกิดอย่างเช่นแบบ ช่วง ช่วงเขาเดินช่วงหน้าฝนมันก็ไม่ดี
ต่อไปตั้งใจอุทิศ
อ๋อ
เขาก็เลยจะเปิดช่วงที่มันแบบกึ่งๆแบบเออ
ส่วนกุศลผลบุญ อิมินาปุญญกรรมเมนะ
เหมือนตัดหนาวมาหน่อยแล้วก็เริ่มแบบ
ขอเดชะผลบุญ
ร้อนแล้วก็ฝนปะ
ที่ข้าพเจ้า
ใช่ใช่จะเป็นช่วงนั้น
ได้บำเพ็ญแล้วตั้งแต่ต้น
เพราะว่าฤดูกาลนะมันไม่สามารถที่จะเดินได้ตลอดเวลาไงเพราะว่า
จนถึงปัจจุบันนี้ ขอบุญนี้
ลื่นมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
จงสำเร็จ แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในวันนี้ฝนก็ตกด้วย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันแค่บางจุดนะบางพื้นที่อย่างโซน
ขอญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงพ้นจากทุกข์ และมีความสุขเถิด
ใน บ้านในอำเภอเมืองอะ
ขอบุญนี้
ตก ตกก่อนมาตกหนักมากตกแบบฟู่
จงสำเร็จ แก่ครูบาอาจารย์
แบบอะไรเงี้ย แต่พอแบบเลี้ยวเข้ามาในตัวอำเภอเขา
มีหลวงปู่เขียน หลวงปู่แหยม
คิชฌกูฏอะ
หลวงปู่เนียน
เออแบบมันแห้งอะถนนคือแห้งอะแห้งแบบงง
หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อเพชร หลวงพ่ออ่าง
<laughs> แต่ก็บอกพี่โอ๊ตเหมือนกันนะพี่โอ๊ตตอนแรกก็ถามอยู่เหมือนกันว่าแบบเออจะเปลี่ยนใจไหมแบบเป็นวันอื่นไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าที่บ้านอะฝนตกหนักมาก
หลวงพ่อนำ หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อจันทร์ หลวงพ่อใหญ่
อ่า
เออแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า
หลวงพ่อดุ หลวงพ่อตน
แต่แต่ละแต่ละที่
และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
มันไม่ได้แบบตกพร้อมกันไง
และขออุทิศส่วนบุญ
ใช่ใช่
จังหวัดเดียวกันก็ไม่ได้แบบ
ไปถึง
ตก
แต่
หลวงพ่อ
ด้วยกัน
เมื่อกี้ตอนอยู่ที่โรงแรมก็หนักนะ
เพชร นายติ่ง นายนำ
หนักเหรอ
นาย
หนัก
เออเหมือนกันเหรอ
ติ่ง
ใช่
สิงห์ขอนบาทและ
เออ
ยังคิดกันอยู่เลยว่าขึ้นไม่ได้แน่
บรรพบุรุษ ผู้มีส่วน ในการสืบสาน
แต่ก็แห้ง
ประเพณี
ดินก็แห้งเร็ว
งานนมัสการพระบาท
อืม
ตั้งคือ
รู้สึกดีที่ถ้าเกิดว่า
ท่านเจ้าพ่อเขาคิชฌกูฏ
วันนี้ฝนตกแล้วไม่ได้ขึ้นอ่ะ
เจ้าพ่อขุนด่าน
มันรู้สึกแบบ
พญามือเหล็ก
ตั้งใจมาแล้วไงว่าจะขึ้นวันนี้อะไรเงี้ย
พญามือไฟ เจ้าแม่ลับแล
เลขเฮง
เจ้าพ่อเจ้าแม่
เลขเฮง
ลานพระเจ้าพ่อเจ้าแม่
อันนี้มีถ้ำฤาษีคือได้แวะตรง
ลานพระนอน เจ้าพ่อเจ้าแม่
อะไรนะเสือใหญ่ไหม
ลานพระเมตตา
ไม่ได้แวะเลยครับ
เจ้าพ่อ
คือเดินดูเลยมาคือโอ้โห
เดิน
เป้าหมายอะเนาะ
ปู่เจ้าสมิงพราย
ใช่เป้าหมายอยู่แบบ
เป้าหมายของฉัน
พ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย
ใช่
น่าจะอยู่ทางซ้าย
อันนี้เราต้องเดินไปอีกหน่อยนึงก็คือ
ท่านเจ้าแม่เขาเกลือ ท่านนางมันตราเทวี
รอยพระพุทธบาทจะอยู่ด้านขวา
เหล่าทวยเทพ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำพิธีการเราไหว้กันเนาะ
ตลอดจนถึง เหล่าสิงสาราสัตว์
โอเค let's go ไหม
น้อยใหญ่ที่อาศัย
ตอนนี้เดินแล้วเจ็บแล้วอ่ะ
หนูอะ คิดเลยหนูไม่ขอเลยนะให้ถูกหวยอะ หนูขอให้แบบหนูมีกิน มีใช้ไม่อับจน เนี่ยครอบครัวเพราะนั้นน่ะ นี่เรา <laughs> เมื่อไหร่จะเจอผ้าแดง
จะไปผ้าแดงเหรอ
ใช่ อย่าบอกนะ
อันนี้ลงแล้วนะ
นั่นไง งานเข้าแล้ว
ไปใหม่เลยเพราะว่ามันไอ้นี่
เรามาผิดทาง ไม่แต่ช็อตเมื่อกี้ฮาจริงแบบขำแบบ บอยผ้าแดงอยู่ไหนวะ
แดงก็หมดแล้วอ่ะ จะถ่ายช็อตหลังอยู่นะ
บอยผ้าแดงอยู่ไหนวะ แล้วก็ต้องขึ้นอีก โอ้โหแล้วก็คือขากลับก็คือลงจากนั่นมาทางนี้ ทางลัดนั่นแหละหนูมาผิด
ลัดลงไปแล้วครับนึกว่าผ้าแดงอยู่ตรงนั้น แล้วเดินย้อนขึ้นมาตอนนี้หมดเลย
โอ้ยเดี๋ยวนั่งก่อนแป๊บนึง
นี่มึงท้อแน่นอน ไม่ขึ้นแน่
โอ้โหเลือกอะนั่งตรงเนี้ยแล้วคุยกันว่าเลือกเอาระหว่างขึ้นเนินเนี้ยกับขึ้นเนินเนี้ย
เฮ้ยแต่ตรงนี้ถึงแล้วนะเนี่ย
ก็รู้แหละ
ผมแดงอะ
แต่คือ
ผมมาคุยกันแล้วพี่คือผมเดินไปถึงอะเดินไปถึงได้พี่ แต่เดินขึ้นกลับไม่ได้แน่นอน
ถ้าขึ้นอันเนี้ย
เฮ้ยขึ้นไปพักแป๊บนึง
อยากรู้ลงกันไปจริงๆไหมลงตาม
ใช่
จริงปะเนี่ย
แต่พี่ถึงเส้นชัย
ใช่ดู
ถือว่าเดินสองรอบเนาะอีกนิดเดียว
ทางเลย ไม่มีใครสักคนไม่มีใครถามเลย
สุดยอดรู้ไหมว่าเขาพูดว่าไงเขาบอกว่าเป็นคนน่าจะเป็นคนเดียวที่เพิ่งเห็นว่าหลงลงไปเลย ไม่ถึง
แล้วขึ้นมาใหม่
เราก็ขึ้นมาใหม่ มันอันนั้นคือทางลัดอันนั้นคือตรงเราจะไม่ผ่านตรงพุทธบาทแหละเราจะอันนั้นคือลงไปถึงชั้นสองชื่ออะไรนะเนินแม่ตาบ้านหรืออะไรนั่นน่ะ
คิดจริงครับ
โบ๊ะบ้ามากเขาบอกว่าแบบหนึ่งในแบบ
เขาบอกว่าได้ยินเนี่ยคือคนแรกเลย
ใช่ได้ยินคนแรกที่บอกว่าหลงอ่ะปกติไม่มีหลง
แล้วเราก็ตามไปด้วยแล้วแต่
ไม่ใช่อะไรคือเราอ่ะคือพูดตรงนะในใจเราคิดไม่ดี ต่อให้เดินไปเส้นนั้นอ่ะเราคิดไม่ดีเลยคิดในใจคิดเลยรู้เรื่องไม่ดีสักเรื่องอ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บคิดจนถึงสุดทางนะเดินไปสุดเลย พอถึงเส้นชัยเท่านั้นแหละ
จุดเลย
นิดเดียว
นิดเดียว
ไปดิบอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย กลัวว่าจะไม่มีแรงขึ้นอะไรจริงๆนะถ้าอย่างนั้นแล้วมันพร้อมที่จะหักมันพร้อมที่จะแบบ
ไม่แต่พอเสร็จภารกิจเสร็จคือจบเลยนะแบบชิลแล้ว